เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องในความคิดของผมครับก็คือเรื่องของเด็กๆที่เขาได้ทำแล้วอยากจะนำเสนอและถ่ายทอดให้กับ คนในชุมชนหรือว่าคนภายนอกได้รับรู้กลุ่มคนต้นน้ำมีเรื่องที่อยากจะบอกก็คือเรามีกิจกรรมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบเด็กๆแต่ผลที่ได้ออกมาคือไม่ใช่เรื่องเด็กๆนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมของกลุ่มคนต้นน้ำ ซึ่งเขาจะไปสำรวจหาสิ่งแปลกปลอมในแม่น้ำสลอย ซึ่งแม่น้ำสลอยเนี่ย เป็นแม่น้ำสายหลักของชุมชนของเขา และเขาจะนำผลที่ได้มาใส่ไว้ในวารสารและนำไปเผยแพร่ต่อชุมชน วารสารของเขาชื่อวารสารสื่อกลางคนลุ่มน้ำสลอย
เนี่ยมันใช่ไหม รู้อยู่ไหน
ที่ไหนวะ
อยู่ฝั่งไทย
ฟังให้วะ
เอ่อวันนี้เราจะไปตรวจสารปนเปื้อนในลำห้วยสลอยของเราครับ
ก็ตรงนี้ก็เกือบจะสุดแม่น้ำสลอยของเราแล้วครับถ้าไปอีกนิดนึงก็จะถึงแม่น้ำยมแล้วครับ ตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือลำน้ำสลอยนะครับตรงนี้เราอยู่ ประมาณ
ประมาณตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำยมนะครับน้ำสลอยไหลลงไปสู่น้ำยมครับ
สำหรับการสำรวจนะครับเราจะสำรวจทั้ง ยี่สิบห้า หมู่บ้านนะครับแม่น้ำตรงนี้มีความยาวประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตรนะครับควบคุม ยี่สิบห้า หมู่บ้าน สาม ตำบลนะครับสาเหตุที่เรามาสำรวจนะครับเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าน้ำที่เราใช้กันอยู่ มันมีสารปนเปื้อนเยอะขนาดไหน และมีอะไรบ้าง สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ตรวจสอบ หาสารพิษในแม่น้ำนะครับก็จะมีน้ำยาสกัดเอาไว้สำหรับใช้กับพืชครับแล้วก็น้ำยาชุดที่สองแล้วก็น้ำยาชุดที่สามครับแล้วก็มีน้ำกลั่นมี หลอดดูดนะครับหลอดดูดสารก็จะมีหลอดแก้วทดลองครับ แล้วสุดท้ายก็น้ำร้อนด้วยนะครับขั้นตอนการตรวจนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีตัวอย่างน้ำก่อนครับแล้วก็จะมีตัวอย่างของพืชผักที่อยู่ริมน้ำครับตามหมู่บ้านเราก็สุ่มตรวจเอาครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีไร่นาบ้างแล้วก็ ที่มีชุมชนบ้างนะครับ
แล้วก็จะเอาผักมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพอเราหั่นเสร็จร้อยปุ๊บเราก็จะเอามาใส่น้ำยาสกัดนะครับจะใส่อยู่หกซีซีนะครับแล้วก็จะเขย่า โอเคเลยยัง
เราก็จะเทน้ำที่สกัดได้ใส่ในหลอดทดลองนะครับ
แล้วก็เอามาแช่น้ำร้อนนะครับเพื่อให้น้ำยาสกัดระเหยออกไปนะครับเหลือแต่สารในตัวพืชครับผมระหว่างที่รอนะครับเราก็มาตรวจน้ำต่อน้ำเราจะเอาน้ำตัวอย่างที่เราได้มาใส่ลงไปสามซีซีนะครับใส่ลงในหลอดทดลองต่อไปเราก็จะใส่น้ำยาชุดที่สองลงไปนะครับสามซีซีครับหลังจากที่เราใส่ลงชุดน้ำนะครับเราก็มาใส่ตรงชุดผักต่อครับผมสามซีซีสุดท้ายเราก็จะมาใส่น้ำยาชุดที่สามนะครับสองหยดครับต่อไปเราก็เขย่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอีกทีนะครับผลของการตรวจน้ำและพืชมีอยู่สามระดับนะครับคือสีส้ม สีชมพูอ่อนแล้วก็สีชมพูเข้มครับตอนนี้เรา ดูผลแล้วนะฮะก็คือน้ำจะเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับแสดงว่าไม่มีสารปนเปื้อนส่วนพืชสีออกชมพูแดงๆอ่อนๆนี้ครับก็แสดงว่ายังมีสารปนเปื้อนอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนกัน
อ๋อจะมา
มาตรวจน้ำ
ตรวจน้ำครับ น้ำจากลำห้วยนี่ ชาวบ้านใช้บริโภคกันไงครับ เราเลยต้องตรวจให้ชาวบ้านได้รับรู้ครับ ว่าน้ำในลำห้วยมีสารพิษหรือไม่ครับก็ได้รับการอบรมจากสาธารณสุขครับ
อบรมวิธีตรวจน้ำเบื้องต้นนะฮะ ตอนนี้เรามาตรวจสาขาย่อยแถวๆบ้านดงเจริญตรงนี้นะฮะ
จุดจุดนี้คือ สาขาลำห้วยสลอย
ครับ หลังจากเสร็จแล้วดูครับถ้ามันเป็นสีส้มแสดงว่าไม่มีสารพิษนะครับแต่ถ้าเป็นสีชมพูหรือว่าสีชมพูอ่อนๆบ่งบอกว่ายังมีสารพิษอยู่ปริมาณเล็กน้อยตรงนี้น้ำน้ำถือว่าน้ำปลอดภัยครับแต่พืชผัก ยังไม่ค่อยปลอดภัย
ก็จะนำไปลงในวารสารนะครับเพื่อแจ้งให้คนทั้งลุ่มน้ำสลอยได้รับทราบครับวารสารสื่อกลางคนลุ่มน้ำนะครับก็จะมีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้างแล้วก็ มีเกี่ยวกับข่าวสารในชุมชนเนี่ยครับวารสารก็
ประมาณสามปี
ประมาณสามปีได้ครับ
คือลุ่มน้ำสลอยนี่เป็น เป็นสายน้ำที่ถือว่าเป็นให้ประโยชน์กับชุมชนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมู่บ้านที่อยู่ในตลอดสายน้ำสามตำบลเนี่ยนะทั้งอาหารยาน้ำการเกษตรบริโภคอุปโภคอะไรทั้งหลายน่ะอาศัยสิ่งแวดล้อมตรงนี้อาศัยลำห้วยสลอยทั้งหมดถ้าหากลำน้ำสลอยเนี่ยถ้ายังเป็นเช่นนี้อยู่ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่แต่ถ้าหากว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีสิ่งการมาทำลายทำนองนี้เป็นเหมืองแร่ก็ดีหรือว่าการตัดไม้ทำลายป่าก็ดีเนี่ยก็จะทำให้ สิ่งที่ชาวบ้านพึ่งพาอาศัยลำห้วยสลอยอยู่สิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่เนี่ยจะเป็นหยูกยาอาหารป่าหรือว่าหลายอย่าง มันก็จะหายไปเออก็ถือว่าลำห้วยสลอยเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยเส้นเลือดใหญ่ของคนลุ่มน้ำสลอยในห้วยสลอยสามตำบลเนี่ยคนหลายหมื่นชีวิตต้องพึ่งพาอาศัยอยู่
จุดเริ่มต้น ก็ ก่อตั้งขึ้นน่าจะประมาณปี สี่เจ็ดได้ค่ะ ก็คือเมื่อก่อนเห็นว่าสังคมของแบบเด็กๆอะค่ะมันแตกแยกกันแล้วมันไม่ได้มาอยู่รวมกลุ่มกันนะคะทั้งๆที่เราเป็นคนตำบลเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันน่าจะสามัคคีแล้วทำงานกันเป็นเครือข่ายได้
เราก็เป็นกลุ่มเยาวชนแถวๆวัดเนี่ยแหละครับก็ขึ้นมาเที่ยววัดบ้างขึ้นมาทำกิจกรรมมาช่วยพระอาจารย์ทำงานอะไรมั่งเนี่ยครับก็เลยคิดจะตั้งกลุ่มแบบจริงๆจังๆขึ้นมาก็เลยตั้งธนาคารเด็กขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆชาวบ้านนะครับได้มาฝากเงินกัน จะได้มีเงินเก็บกันเผื่ออยากได้ของอะไรเงี้ยครับก็เก็บตังค์ซื้อเองเงี้ยครับไม่ต้องพึ่งพ่อแม่มาก
ธนาคารหรือการออมทรัพย์เนี่ยเป็น เป็นเทคนิคที่จะให้เด็กมารวมกัน รวมแล้วเราจะทำอะไรอันนี้คือคือประเด็นมัน ตอนแรกๆก็มีอยู่เจ็ดแปดคน ช่วงยุคแรกๆตอนหลังก็มียี่สิบสามสิบคนธนาคารที่นี่คือไม่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ยคือเอ่อกวาดลานวัดบ้างเก็บขยะบ้างหรือว่า อยากจะทำอะไรก็คือคือตอบสนองให้คือเป็นกิจกรรม
แรกๆนะครับ ก็มาช่วยพระอาจารย์ทำนู่นทำนี่แค่ในวัดนะครับ ยังยังไม่ทำกิจกรรมข้างนอกครับ
เราก็เลยสนใจกิจกรรมเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำมั่งเพราะเราถามเขา ว่าเขาทำยังไงถึงจะทำกิจกรรมนี้ได้ครับเขาก็บอกว่าเขาก็ขอทุนจากโครงการสสส แล้วก็เลยขอทุนมั่งเพื่อเราจะได้ทำกิจกรรมของเราเองที่เราคิดนะครับ ก็เลยทำกิจกรรมก็คือ งดเหล้า ในวัดครับ แล้วก็งดเหล้าตามงานต่างๆ
ต่อจากมามันเกิดผลกระทบนะคะรู้สึกผลกระทบน้ำท่วม ทำให้เราแบบเออมันสูญเสียทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งอะไรแล้วเขาแบบเกิดการทำลายป่าก็เลยว่าเออจุดประกายอยากกระตุ้นในการเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็มีการรณรงค์ปลูกป่าแจกกล้าไม้แล้วพอช่วงประมาณปีห้าสิบก็มีเหมืองแร่เข้ามา
ทีแรกนะครับ มีชาวบ้านมาบอกว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาคว้านซื้อที่นะครับ แล้วก็ได้ทำทางครับบุกเบิกป่า ป่าต้นน้ำครับเขตป่าต้นน้ำจากนั้นเราก็เอะใจว่าเขามาทำอะไรครับ แล้วก็เราเข้าไปดูครับ
เราก็เลยหาข้อมูลว่ามีใครเข้ามาทำอะไรครับเราก็เลยรู้ว่ามีคน มาขออนุญาตอาจจะบัตรเหมืองแร่อยู่
ก็ยิ่งทำให้กลุ่มเรายิ่งต้องการขับเคลื่อนมากที่สุดเพราะว่า มันบริเวณการทำลายมันกว้างค่ะถ้าเกิดเข้ามาทำปุ๊บมันจะเกิดความสูญเสียทางสิ่งแวดล้อมทางต้นน้ำของเรา
มี การเผยแพร่ข้อมูลครับว่าถ้าหากเมืองเกิดขึ้นแล้วจะเป็นยังไงครับ โดยการใช้ใบปลิวนะครับ ใบปลิวแล้วก็ใช้รถประชาสัมพันธ์เงี้ยครับ
ข้อมูลพวกนี้แหละครับเราก็เอามาจากที่เราไปดูงานนอกสถานที่ครับพวกพิจิตรจังหวัดเลยเงี้ยครับแล้วก็เราไปถามว่าถ้าเขาเข้ามาอย่างนี้เขาจะทำอะไรต่อไปอย่างเงี้ยครับที่จังหวัดพิจิตรก็จะเป็นเหมืองทองครับคือภูเขาทั้งภูเขาจะหายไปเลยแต่เมืองที่ยังไม่เกิดอย่างเช่นจังหวัดเลยอย่างเงี้ยครับ มันก็มีความแตกแยกกันในชุมชน เราเลยไม่อยากให้มันมาเกิดที่หมู่บ้านของเราครับ เราก็เลยนำ
ครับก็เอามาประชาสัมพันธ์ให้คนในหมู่บ้านได้รับรู้อย่างเงี้ยครับ
ช่วงแรกๆเราก็ทำบ่อยอยู่ครับ คือเราจะประชาสัมพันธ์เรื่อยๆครับ เพราะว่าตรงนั้นมัน กับเรื่องมันกำลังแรงอยู่ครับ เราเลยต้องประชาสัมพันธ์บ่อยๆเรื่อยๆครับ เพื่อให้คนอื่นรู้ แล้วจากนั้นก็ข่าวพวกเหมืองก็เริ่มเงียบๆ แต่ก็ยังมีเล็กๆน้อยๆครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็คิดผลิตสื่อครับเพื่อให้ชาวบ้านได้รู้เรื่องราวต่างๆในลุ่มน้ำของเรานะครับก็เลยคิดผลิตวารสารขึ้นมาครับ
คือตอนแรกเราก็ก็มีพวกรถแห่ ใบปลิวแผ่นพับอะไรอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ได้เนื้อหาที่ ก็พอใช้ได้ครับ แต่นานๆไปเราคิดว่ามันไม่เป็นรูปธรรมครับ เราก็เลยลองมาคิดว่าเราพอจะมีสื่ออะไรที่ จะ พอมาแทนพวก ใบปลิวอะไรพวกนี้ได้ครับ เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวารสาร อีกอย่างคือมันจะให้เนื้อหา ในหนังสือที่มากกว่าพวกใบปลิวครับ แล้วก็จะมีความต่อเนื่อง เราก็เลยคิดว่า เราน่าจะทำวารสาร น่าจะตอบโจทย์เราได้มากที่สุดครับ
เนื้อหาในวารสาร เล่มแรกๆครับจะลงเกี่ยวกับการคัดค้านการสัมปทานเหมืองแร่ครับให้ความรู้ความเข้าใจแก่ชาวบ้านในชุมชนว่าถ้ามีเหมืองแร่แล้วจะมีผลกระทบยังไงการเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับวิถีชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปยังไงครับ
การวิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่แบบเป็นนักการเมืองในท้องถิ่นบ้างหรือคนในพื้นที่ที่แบบเหมือนลักษณะเราจะใช้คำพูดที่เกี่ยวโยงถึงเขาอย่างนี้ค่ะ
หลังจากเราทำวารสารได้สิบสองฉบับคือหนึ่งปีนะสิ้นปีเราจะมามีการสรุปประเมินผลงานของเราว่าการตอบรับเป็นยังไงแล้วก็กระแสสังคมเป็นยังไงช่วงช่วงหนึ่งปีแรกอาจจะเข้มข้นแล้วก็รุนแรง ตรงตรงตรงเป้าตรงประเด็นเนาะแต่ช่วงหลังเนี่ยเรามาคุยกันว่า เหมืองแร่เหมือนว่าเรายกที่หนึ่งเนี่ยเราจะชนะอยู่ อันนี้นี่เด็กๆเสนอในที่ประชุมกันว่าน่าจะเป็นแบบสร้างสรรค์คุยกันเป็นเนื้อหาสาระเป็นวิชาการมากขึ้นหรือว่าให้ข้อคิดให้สกิดอะไรดีๆขึ้น หลังจากฉบับที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าขึ้นมาจนถึงยี่สิบหกวันนี้นะ เราก็มาคุยกัน สำหรับจะเป็นเนื้อหาสาระเช่นสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชุมชนเราเช่นปราชญ์ชาวบ้านบ้าง สมุนไพรบ้างนะเราเราพยายามจะหยิบมาคุยกันหรือฟื้นรากเหง้าเดิมๆของชุมชน
มันก็เหมือนแบบอยากให้เราปรับแนวความคิดแล้วก็เพิ่มสอดแทรกเนื้อหาแล้วแบบเหมือนละครต้องมีฉากที่แบบดูเด็ดเผ็ดมันแล้วแบบหวานบ้างซึ้งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เม่นเม่นคอลัมน์โจส่งมาอย่างเหรอ
ลองดูได้ดีอะ
ดีเหรอ สมุนไพรดำเอาหูปใส่ได้ยังหูปที่ถ่ายมันแต่ว่า ใส่หูปอย่างไร ต้นโอบลาดป่ะ
แอดเสียงเยาวชนนี่อู้เรื่องอย่างไร ขั้นตอนของการทำวารสารนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ ก็ต้องหาข้อมูลก่อนครับ โดยการสอบถามชาวบ้านบ้าง เช่นคอลัมน์กำมะเก่านะครับ เราต้องไปถามคนเฒ่าคนแก่ที่รู้ครับ แล้วก็นำมาเขียน
สำหรับคอลัมน์กรรมเก่าของเรานะครับ ที่เราเอามาใส่ก็เพราะว่าเจอคนรุ่นใหม่ครับบางทีอาจจะไม่รู้จักคำเก่าๆแล้วก็เลยอยากจะฟื้นฟูคำเก่าๆของภาคเหนือครับเอามาใส่ในวารสารให้คนอื่นได้รู้ครับ ภาษากลางของห้องผักละ ชะอม เราจะมีพวกสมุนไพรครับ ก็ไปถามจากหมอยาพื้นบ้าน ก็หมอยาแก้วเนี่ยครับ เขาก็จะให้ความรู้มาแล้วก็จะแนะนำพืชสมุนไพรที่อาจจะแปลกๆหน่อย ก็ไม่เคยเห็นนะครับเขาแกก็จะแนะนำให้ แล้วก็ดำก็จะเอามาเขียนในคอลัมน์สมุนไพรของเขาครับ
เราแก้ปวดแข้งปวดขาปวดหัวเข่าไหวหมดเลย
สมุนไพรในหมู่บ้านของเรานะครับ มันมีเยอะ แต่บางคนไม่รู้หรอกครับว่าตรงนี้มันเป็นสมุนไพรตรงนี้ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับมีสรรพคุณอะไรบ้างครับเราลองเอามาทำลงในวารสารดู เอารูปมาใส่ เอาประโยชน์ เอาชื่อชนิดมาใส่อย่างเงี้ยครับพอเขารู้ว่ามันคืออะไร มันก็มีประโยชน์ขึ้นมาทันทีครับ มันก็จะเป็นต้นทุนของสังคมในหมู่บ้านของเรา มันก็จะทำให้ชุมชนเกิดการอนุรักษ์ขึ้นมาทำให้เก็บไว้ให้ลูกๆหลานๆต่อไปครับ
อืม มาเอามีดช่วย
อาเมน กินไหม
เอาเลยครับ เอาเลยครับ คอลัมน์นี้ก็ ความปลอดภัยของสายน้ำสลอยครับ ก็จะเป็นผลของการตรวจหาสารปนเปื้อนในของแต่ละเดือนครับ
สำหรับผลของการตรวจน้ำนะครับ ได้ผลปุ๊บแล้วก็เอามาลงในวารสารครับ แต่เราก็ไม่ได้ลงทุกเดือนนะครับ เพราะว่าแต่ละเดือนที่เราไปตรวจเราก็ตรวจแค่วันเดียว บางวันอาจจะมีสารพิษ บางวันอาจจะไม่มีครับ เราเลยลองมาสรุปผลดู สามสี่ เดือนสรุปผลแล้วก็เอามาลงหนึ่งครั้งเงี้ยครับ ส่วนผลละเอียดละเอียดอีกทีเนี่ยเราจะส่งผลไปตรวจที่กรมอนามัยภาคห้าครับว่ามีสารพิษอะไรเงี้ยครับ ชนิดไหน ปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเอามาลงในวารสารเราอีกที แล้วก็เปรียบเทียบกับข้อมูลที่เราหาได้ในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อหาข้อมูลที่สมบูรณ์อีกทีครับ
คอลัมน์ในวารสารของเราเนี่ยครับ จะไม่จะไม่ใช่คอลัมน์ที่ตายตัวนะครับ ก็จะมีบางคอลัมน์ที่ ประจำอยู่ครับ แต่ก็ไปเรื่อยๆครับ เช่น เสียงเยาวชนนะครับ ก็จะ อยู่ตรงนี้ตลอดครับ เพราะว่าพวกเราเป็นคนเขียนครับ
สำหรับการเขียนในแต่ละคอลัมน์ครับ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนอยากจะเขียนอะไรครับในกลุ่ม แล้วก็จะมีคนที่อยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ที่อื่น เช่นโจอย่างเงี้ยครับ ก็จะส่งคอลัมน์มาเขาก็เขียนเสียงเยาวชนอย่างเงี้ยครับ อาจจะเป็นเปลี่ยนกับเม่นบ้างครับ เขาก็จะส่งมาทางอีเมล พวกเราก็จะมากลั่นกรองดูทีว่าเขียนผิดตรงไหน หรือว่าวรรคตอนผิดไหมอย่างเงี้ยครับ
หน้าปกของเล่มนี้นะครับ ของปัจจุบันนี้ครับ ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ เพราะว่าในเล่มนี้ก็จะมีคอลัมน์ของสมุนไพรอยู่นะครับ อย่าง คอลัมน์แรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการพูดคุยกับบกนะครับ มีการบอกว่าได้ไปรับฟังการชี้แจงผู้รับผลกระทบของการสัมปทานเหมืองแร่จากที่บ้านแม่ถอดนะครับ คอลัมน์สลอยวันนี้นะครับ ก็จะแจ้ง ข่าวสารเกี่ยวกับลุ่มน้ำสลอยของเรานะครับครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ เอช ไอ เอ นะครับว่า เอช ไอ เอ คืออะไร
เรียกง่ายๆก็คือเป็นข้อมูลที่วิเคราะห์ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
ครับแล้วก็คอลัมน์นี้ก็จะเป็นสิทธิชุมชนนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับว่าชุมชนของเรามีสิทธิอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ ชุมชนล่มสลายนะครับ ในฉบับนี้ครับคอลัมน์นี้ก็จะเป็นการไปถ่ายถ่ายรูปที่ชุมชนที่แม่เมาะครับ ที่อพยพมาจากการทำเหมืองนะครับ คอลัมน์นี้ครับจะเป็นกำเก่านะครับเราก็จะนำมาให้ความรู้เกี่ยวกับคนรุ่นใหม่นะครับ เช่นคำว่าไข้หัวเนี่ยครับ ก็หมายความว่าหัวเราะครับครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์นี้ก็ความปลอดภัยของสายน้ำสลอยครับ ก็จะเป็น ผลของการตรวจหาสารปนเปื้อนในของแต่ละเดือนครับครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นของสมุนไพรนะครับ ในสมุนไพรนะครับ ก็จะบอกให้ชุมชนว่าสมุนไพรตรงนี้มีสรรพคุณยังไง เอามาใช้ยังไงครับ คอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็น เสียงเยาวชนนะครับ เสียงเยาวชนในฉบับนี้นะครับ ก็ได้เขียนว่าแสดงความยินดีกับเพื่อนเพื่อนเยาวชนของเราครับ ที่จะไปศึกษาต่อในพื้นที่อื่นนะครับ เรียงละคร
เออมันต้องเป็นนอนหนู
สืบสานประเพณี
ตัวต่อไป
เอาเอานี่ไว้นี่
เออขยับไปทางนี้ ขยับไปกึ่งกลาง คือคือมันน่าจะใส่ผู้เขียนสักหน่อยผู้เขียนต้องใส่ละ แต่ตรงนี้มันน่าจะเป็น H มันเป็น S เนี่ยมัน มันตัว S
ตัว S นะ
ตอนนี้ถ้าถ่ายภาพต้องต้องถ่ายอย่าเพิ่งมันเบลอมาถ้ามันเบลอเพื่อความมีภาพเลือกต้องหลายภาพหน่อย
ก็เมื่อกี้นี่คือ การให้พระอาจารย์นะครับ ตรวจทานว่า คำผิดเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ ปรับแก้ไขรูปภาพครับ ว่ามันคลาดเคลื่อนยังไง แล้วก็ขัดเกลาคำต่างๆนะครับว่าเหมาะสมหรือไม่เงี้ยครับ แก้ก็นิดหน่อยครับเช่นหน้าปกนะครับ มันมันไม่เท่ากันครับ เราก็ต้องขยับนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มาแก้คำผิดนะครับ จะไปแก้ไขในคอมพิวเตอร์แล้วก็ปริ้นครับ พอปริ้นเสร็จก็จะเอามาเย็บเล่มครับ แล้วก็พร้อมที่จะแจกเลยครับ
ภาษาไทยได้ไหม ตอนนี้เราก็เย็บแล้วก็เก็บไว้เตรียมส่ง ขั้นตอนนี้ก็ง่าย ๆ ครับ ก็สั่งปริ้นมาเป็น หน้าหนึ่ง สิบห้า ชุด หน้าสองสิบห้าชุดเงี้ยครับ ก็มาวางวางวางแล้วก็ ดำก็จะแม็กเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็เตรียมส่ง
ส่งก็จะมี สถานีอนามัยครับร้านค้าในชุมชนบ้างแล้วก็อบตบ้างครับดูที่ มีคนเยอะๆครับ ที่มีคนสนใจอ่านเยอะๆครับ นายกเลยครับ วันนี้เอาหนังสือมาส่งครับ
น้อยครับสวัสดีครับ เอานิตยสารมาเลยฮะ
วารสารฉบับนี้นี่ลง ความปลอดภัยของสายน้ำสลอยครับ
สายน้ำครับ
ประจำเดือนเมษายนนะครับ
ถ้าจะได้ถ้าเดือนหน้าเอานักกว่านี้ก็จะได้กับบอกเลยนะฮะ
ครับผมครับผมผลตอบรับดีครับเพราะว่าเขามากินข้าวขออ่านกันเนาะบางคนก็ยังว่าละให้ความรู้กับชาวบ้านเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เอาวารสารของเดือนนี้มาให้ครับ
วารสารมาให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ วันนี้มีการรายงานผลการตรวจน้ำด้วยนะครับ
คุณ
ครับตรงนี้บ้าน
ครับ
ปะป่วยเนาะครับผมยังมีสารปนเปื้อนอยู่ครับ
ครับป่วยครับ
ยังมียังพบอยู่น้อยๆนะฮะ
แต่คือลำห้วยนี่ก็มีส่วนเนาะที่ว่ามันไหลจากบนลงมาอย่างเนาะ
เพราะว่าน้ำในลำห้วยก็ใจมาหดผักครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ไปกันนะครับครับครับ
ครับครับขอบคุณมากครับกลุ่มเมื่อกี้พอดีเป็นคน ลุ่มน้ำอ่ะเนาะเขา รณรงค์เรื่องสารพิษนะคะ อยู่บ้านป่าอย่างนี้นึกว่าไม่มีสารพิษนะคะเริ่มเห็นหนังสือตัวนี้เริ่มเด็กๆมาเลยเลยเริ่มกลัวกันค่ะกลัวแล้วก็พอดีปีที่แล้วนี่มีโครงการสปชตรวจสารพิษ ก็บางหมู่บ้านมีเยอะก็เริ่มรณรงค์กันละปลูกผักอะไรกินเองใช้น้ำบ่อน้ำตื้นลดแล้วไม่เอาน้ำจากลำห้วยอะไรเงี้ยค่ะเริ่มกลัวกันละค่ะ
เนื้อหาในบริษัทครับคือถือว่ามีประโยชน์กับท้องถิ่นมากนะครับอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมนะฮะจะปลุกจิตสำนึกของคนท้องถิ่นนะฮะให้รักท้องถิ่นนะครับอย่างกรณีในพื้นที่ตำบลสลอยของเราเคยมี บริษัทนะครับได้มาสัมปทาน เหมืองแร่นะครับซึ่งตอนนี้ทางเด็กๆเขาจะได้ปลุกจิตสำนึกให้กับ คนท้องถิ่นนะฮะว่ามันมีผลผลดีผลเสียยังไงกับท้องถิ่น
เดี๋ยวอันนี้ก็ขอไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะไปอ่านเด้อเผื่อมีคนมาเนาะคนมาซื้อของคนไข้มาหาจะได้จะได้แจกจ่ายเพิ่น
ครับ เดี๋ยวเครื่องมีคอลัมน์อย่างเพิ่มครับที่
อยากให้ฮู้เรื่องหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการอนุรักษ์ป่าอย่างบ้านเราเนี่ยให้ลงไปนักๆจะได้ไปซึมซับเข้าในสมองเขาให้ลงด้วยว่าเนี่ยเกี่ยวกับอันเนี้ยช่วยกันอนุรักษ์ป่า
การอนุรักษ์แ
อ่าการอนุรักษ์ป่าแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราและบ่อยากให้มันถูกทำลายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตรงนี้เปิ้นก็เน้นไอ้เรื่องแห่เรื่องอย่างตัวเนาะอยากให้อยู่กันอย่างเงี้ยมันจะได้อยู่กันม่วนๆไอ้ไหน
สำหรับกิจกรรมที่กลุ่มเยาวชนคนต้นน้ำนะครับทำมาหลายๆปีไม่ว่าจะเป็นการทำวารสาร การหาสารพิษในแม่น้ำหรือว่าการหาสมุนไพรหรืออนุรักษ์ฟื้นฟูคำเก่าๆโบราณอย่างนี้ครับ ก็เพื่อว่าอยากจะให้คนในชุมชนนะครับหันมาเริ่มสนใจหรือว่าอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับว่ามันมีค่ามากขนาดไหน ถ้ามีใครคิดจะมา เปลี่ยนแปลงทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิต ของชุมชนนะครับชุมชนก็ต้องมีสิทธิ์เลือกว่า จะเอาหรือไม่เอา จะแก้ปัญหาหรือไม่แก้ปัญหาครับในอนาคตผมอยากให้กลุ่มคนรุ่นใหม่หันมาสนใจในกิจกรรมที่พวกเราทำเพื่อให้เขาหันมาอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อให้มันคงอยู่ คู่กับลุ่มน้ำสลอยของเราไปอีกนานๆครับ